เอโย what's up สวัสดีครับ ผมเซลลพรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะฮะ วันนี้นะลูกค้าผมพาบิ๊กไบค์เข้ามาชมหนึ่งลำเนี่ยเข้าใหม่แบบสดๆ ร้อนๆเลย เป็นเจ้า Honda CBR ห้าร้อย อาร์ นะครับลูกค้านะ คันนี้ก็รถเดิมๆเลยนะฮะ มีของแต่งมาให้เล็กน้อยนะ สวยๆครับลูกค้า ชุดสีตัวรถนะฮะเป็นสีดำด้านนะครับผมสวยๆไปเลยนะฮะ มีนี่เลยฮะการ์ดแฮนด์แต่งมาให้นะครับผมนะ แล้วก็ชิวหน้าแต่งมาให้นะฮะ เครื่องยนต์เดิมๆแห้งๆเลยนะครับ ห้องเครื่องนี่สะอาดกริบเลยนะฮะ ท่อได้มาเป็นท่อแต่งนะครับผมนะ ตามนี้เลยนะครับผมชิวแต่งสวยๆครับลูกค้ามาพร้อมกับไฟหน้า แอล อี ดี นะฮะ ระบบเบรก เอ บี เอส ใช้ทำงานได้ปกติเลยครับลูกค้านะ ดอกยางหน้าหลังมีมาให้พร้อมใช้งานนะฮะ สภาพโดยรวมคือชุดสีสวยมากๆ รถพร้อมขับขี่เลยครับลูกค้า อาจจะมีริ้วรอยบ้างนะฮะ ตามการใช้งานเป็นเรื่องปกติของรถมือสองเลย ดูได้เลยนะลูกค้าชุดสีนะฮะ ห้องเครื่องนี่คือสะอาดกริบนะฮะ ผมทำการเก็บงานให้เป็นที่เรียบร้อยนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์เจ้าคันนี้กันหน่อย เจ้าคันนี้นะเลขไมล์อยู่ที่ สามหมื่นหนึ่งพัน กิโลครับลูกค้านะ สตาร์ทง่ายๆเลยนะครับผม โซ่สเตอร์นี่สะอาดกริบเลย คันนี้ได้ท้ายสั้นมาให้นะฮะ แล้วก็ไฟเลี้ยวหลังแต่งมาให้นะครับลูกค้านะ ทรงสวยๆเท่ๆนะฮะ รถไม่ได้ใหญ่มากเลยนะครับ เสียงท่อนุ่มๆเพราะๆสไตล์สองสูบเลย อ่า ตามนี้เลยนะฮะ ระบบไฟติดครบครับ รถพร้อมขับขี่ใช้งานนะฮะ เจ้าคันนี้นะลูกค้ามีเล่มเขียวเอกสารครบแล้วนะครับ หากใครสนใจนะ เจ้าคันนี้ผมเปิดเสนอราคาขายไม่แพงเลยนะฮะ เอาไปเพียง เจ็ดหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทเพียงเท่านั้นเองนะฮะ ราคาดีสุดๆไปเลยนะฮะ หากใครสนใจเจ้าคันนี้นะลูกค้านะ เพราะมีมาแค่ลำนี้ลำเดียว ช่องทางการติดต่อของเซลล์พรีเมียมอยู่ด้านบนเลยครับ สำหรับวันนี้ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ